ณท้องทะเลสีครามอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ซึ่งแสงแดดสาดส่องลงมากระทบผิวน้ำระยิบระยับ ราวกับเพชรนับล้านเม็ด ใต้ผืนน้ำนั้นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมากมาย ทั้งปลาสีสันสดใสที่แหวกว่ายไปมา สาหร่ายทะเลที่พลิ้วไหวตามกระแสน้ำ และปะการังหลายๆรูปร่างที่แต่งแต้มท้องทะเลให้งดงามราวกับภาพวาด ในดินแดนใต้ทะเลแห่งนี้มีเต่าทะเลตัวน้อยน่ารัก นามว่าปุยเมฆ ปุยเมฆมีกระดองสีเขียวมรกตที่เงางาม และดวงตากลมโตเป็นประกาย เขาสงสัยใคร่รู้และชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แต่บางครั้งปุยเมฆก็ยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของการแบ่งปัน เขาชอบเล่นกับของเล่นของตัวเองเพียงลำพัง และไม่ค่อยแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนๆเท่าไหร่นัก วันหนึ่ง ขณะที่ปุยเมฆกำลังแหวกว่ายเล่นอยู่ใกล้แนวปะการัง เขาได้พบกับคุณปู่ปะการัง ปะการังเฒ่าผู้ใจดีและมีความรู้มากมาย คุณปู่ปะการังมีลำตัวเป็นสีรุ้ง และเปล่งประกายระยิบระยับ คุณปู่ปะการังเล่าเรื่องราวของท้องทะเลให้ปุยเมฆฟังมากมาย และชี้ชวนให้ปุยเมฆสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว ปุยเมฆเอ๋ย ท้องทะเลของเรานั้นงดงามมากใช่ไหม คุณปู่ปะการังถามด้วยรอยยิ้ม ครับคุณปู่ สวยงามมากๆเลยครับ ปุยเมฆตอบอย่างกระตือรือร้น แต่ท้องทะเลของเราจะงดงามและอุดมสมบูรณ์ได้ ก็เพราะเราทุกคนช่วยกันดูแลนะ คุณปู่ปะการังกล่าว เจ้าเห็นไหมว่าปะการังแต่ละกอแต่ละต้นก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ต้องพึ่งพาอาศัยปะการัง เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหาร ปุยเมฆพยักหน้าอย่างตั้งใจ เขาเริ่มคิดถึงสิ่งที่คุณปู่ปะการังพูด วันรุ่งขึ้น ปุยเมฆออกไปสำรวจโลกกว้างตามลำพังเหมือนเคย เขาว่ายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอเข้ากับเจ้าหมึกปักเป้าที่กำลังติดแหจับปลาอยู่ ปักเป้าพยายามดิ้นรนเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ปุยเมฆเห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสาร แต่ก็ลังเลว่าจะเข้าไปช่วยดีไหม เพราะเขาไม่เคยช่วยใครมาก่อน ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยฉันที เจ้าหมึกปักเป้าร้องขอด้วยความตกใจ ปุยเมฆนึกถึงคำพูดของคุณปู่ปะการังที่ว่า เราทุกคนต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เขาจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยเจ้าหมึกปักเป้า ปุยเมฆพยายามกัดแหด้วยปากของเขาอย่างแรง จนในที่สุดแหก็ขาดออก เจ้าหมึกปักเป้าจึงหลุดพ้นจากพันธนาการ ขอบคุณนะปุยเมฆ ขอบคุณมากจริงๆ เธอช่วยชีวิตฉันไว้ เจ้าหมึกปักเป้ากล่าวด้วยความซาบซึ้ง ปุยเมฆรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น เขารู้สึกถึงความสุขที่แตกต่างออกไปจากความสุขที่เคยมีเมื่อเล่นคนเดียว หลังจากนั้นไม่นาน ปุยเมฆก็พบกับเจ้าปลาทองคำที่กำลังว่ายน้ำอย่างทุลักทุเล ปุยเมฆสังเกตเห็นว่าเจ้าปลาทองคำกำลังป่วย และไม่มีแรงที่จะว่ายน้ำไปหาอาหาร เจ้าปลาทองคำเกิดอะไรขึ้นหรือ ปุยเมฆถามด้วยความเป็นห่วง ฉันไม่สบายและไม่มีแรงจะว่ายไปหาอาหารเลย เจ้าปลาทองคำตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ปุยเมฆนึกถึงสาหร่ายทะเลที่เขาเพิ่งเจอ ซึ่งเป็นอาหารโปรดของปลาทองคำ เขาจึงรีบว่ายไปเก็บสาหร่ายนั้นมาให้เจ้าปลาทองคำทันที นี่จ้ะ กินนี่สิ จะได้มีแรงขึ้นมา ปุยเมฆยื่นสาหร่ายให้เจ้าปลาทองคำ เจ้าปลาทองคำกินสาหร่ายจนหมด และรู้สึกดีขึ้นมาก ขอบใจนะปุยเมฆ เธอช่างมีน้ำใจจริงๆ ปุยเมฆยิ้มอย่างมีความสุข เขารู้สึกว่าการให้และแบ่งปันนั้นทำให้หัวใจของเขาพองโต วันหนึ่ง ขณะที่ปุยเมฆกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆ เขาได้ยินเสียงดังมาจากอีกฝั่งหนึ่งของแนวปะการัง ปุยเมฆและเพื่อนๆว่ายไปดู และพบว่ามีถุงพลาสติก ขนาดใหญ่ ลอยอยู่ใกล้ๆ และกำลังพันติดกับกอปะการัง ถุงพลาสติกนั้นทำให้ปะการังไม่สามารถรับแสงแดดได้ และเริ่มมีสีซีดจาง แย่แล้ว ถุงพลาสติกพวกนี้จะทำให้ปะการังตายได้นะ เจ้าปลาสีรุ้งตัวหนึ่งพูดขึ้นอย่างร้อนใจ ปุยเมฆนึกถึงคำพูดของคุณปู่ปะการังอีกครั้ง เราทุกคนต้องช่วยกันดูแลท้องทะเล เขาจึงชวนเพื่อนๆ ช่วยกันดึงถุงพลาสติกออกจากกอปะการัง มันเป็นเรื่องยากมาก เพราะถุงพลาสติกติดแน่นมาก แต่ปุยเมฆและเพื่อนๆ ก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถดึงถุงพลาสติกออกมาได้สำเร็จ ปุยเมฆนำถุงพลาสติกนั้นไปทิ้งในที่ที่ควรทิ้ง เพื่อไม่ให้มันกลับมาทำลายท้องทะเลอีก ปุยเมฆก็เปลี่ยนไปมาก เขากลายเป็นเต่าที่ชอบแบ่งปัน มีน้ำใจและรักสิ่งแวดล้อม เขามักจะชวนเพื่อนๆ ไปช่วยกันเก็บขยะในท้องทะเล และแบ่งปันอาหารให้เพื่อนๆที่หิวโหย วันหนึ่ง คุณปู่ปะการังได้มอบปะการังวิเศษให้กับปุยเมฆ ปะการังวิเศษนี้เปล่งแสงสีรุ้งระยิบระยับ และมีความสามารถในการทำให้ท้องทะเลรอบๆตัวปุยเมฆอุดมสมบูรณ์ขึ้น ปุยเมฆเอ๋ย เจ้าได้พิสูจน์แล้วว่า เจ้าเป็นผู้ที่มีหัวใจที่งดงาม การแบ่งปัน การมีน้ำใจ และการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมคือสิ่งสำคัญที่สุด จงใช้ปะการังวิเศษนี้เพื่อช่วยดูแลท้องทะเลของเราให้สวยงามตลอดไปนะ คุณปู่ปะการังกล่าว ปุยเมฆรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองมาก เขาสัญญาว่าจะใช้ปะการังวิเศษนี้อย่างดีที่สุด และจะดูแลท้องทะเลให้งดงามตลอดไป และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ท้องทะเลแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยความสุข ความรัก และความอุดมสมบูรณ์ เพราะมีเต่าน้อยปุยเมฆผู้ใจดีคอยดูแล นิทานเรื่องเต่าน้อยปุยเมฆสอนให้เราเห็นว่า การแบ่งปัน การแบ่งปันสิ่งของหรือช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ได้ทำให้เราขาดแคลน แต่กลับทำให้เรามีความสุข และได้มิตรภาพที่ดีตอบแทน การมีน้ำใจ การมีน้ำใจและช่วยเหลือผู้อื่นในยามยากลำบาก จะทำให้เราเป็นที่รัก และเป็นที่พึ่งพาของผู้อื่น การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ท้องทะเลและธรรมชาติของเรานั้น สวยงามและสำคัญมาก เราทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาให้คงอยู่ตลอดไป การทิ้งขยะไม่เป็นที่ การทำลายธรรมชาติ ล้วนส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ ทักษะ EF Executive Function การคิดวางแผนและแก้ปัญหา ปุยเมฆคิดหาวิธีช่วยเจ้าหมึกปักเป้า และหาวิธีเก็บสาหร่ายมาให้เจ้าปลาทองคำ รวมถึงหาวิธีนำถุงพลาสติกออกจากปะการัง การยืดหยุ่นทางความคิด ปุยเมฆเรียนรู้จากประสบการณ์ และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากที่ไม่ชอบแบ่งปัน มาเป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือและแบ่งปัน การควบคุมตนเอง ปุยเมฆสามารถควบคุมความลังเลในตอนแรก และตัดสินใจเข้าไปช่วยเจ้าหมึกปักเป้า การมุ่งเป้าหมาย ปุยเมฆมีเป้าหมายที่จะดูแลท้องทะเลให้สวยงาม และพยายามทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่อง เราทุกคนสามารถเป็นเหมือนปุยเมฆได้ โดยการเริ่มจากการแบ่งปันสิ่งเล็กๆ น้อยๆ การช่วยเหลือผู้อื่น และการดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เพียงเท่านี้ โลกของเราก็จะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ